ມື້ນີ້ຈະມາສອນກ່ຽວກັບໃນການຕັ້ງ Format อยู่ใน PowerPoint นะ ก่อนอื่นหมดเราจะเข้าไปเปิด PowerPoint ออกมา อันดับผู้ใดบ่โชว์ PowerPoint มาในหน้า Desktop นี่ บ่โชว์ออกมาในหน้า Desktop นี่เนาะ จะไปเลือกอะไรในนี้เนาะไปเลือกอะไรนี้ก่อนถ้าว่าผู้ใดบ่โชว์ออกมาในหน้า Desktop นี่เนาะ ก็ไปเลือกอยู่ในนี้หรือจะไปพิมพ์ใส่ตัวนี้ก็ได้เนาะ ไปเลือกอะไรนี้ ส่วนข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเอง ข้าพเจ้าจะเลือกเอา จะเลือกออกมาในหน้า Desktop นี้แล้ว จะไปเปิดนะ เปิดออกมา เมื่อเปิดออกมาฮอดหน้าหน้าต่างนี้แล้วเนาะแล้ว ติ๊กเข้าไปในนี้เลย ติ๊กใส่ตัวนี้เลยเนาะ ติ๊กเข้าไป โอเค มาฮอดขั้นตอนนี้เนาะ ในเมื่อก่อนเราบ่ได้ตั้งเนาะเราบ่ได้ตั้งหรือว่า อ่าหลายๆปีหลังเนาะเราบ่ได้รู้เกี่ยวกับการตั้ง ส่วนหลายแล้วเราจะมาเขียนเนาะมาเขียนแล้วจึงค่อยมาตั้งซินี้เนาะสมมุติว่าจะเขียนใส่หัวข้อเนี่ยเขียนใส่หัวข้อตัวนี้ เราจะมาเลือก เอาอยู่ในนี้เนาะ จะมาเลือกเอาอยู่ในนี้ แต่ว่า เดี๋ยวนี้มันจะช้าเฮ็ดในนี้มันจะช้า และตัวอักษรเนาะตัวอักษรถ้าว่าเป็นตัวภาษาลาวตัวตัวภาษาลาวตัวอักษรจะเป็น ดอกจำปาอย่างนี้ จะเป็นดอกจำปา มันจะกินเนื้อที่หลาย และ มันจะบ่งามเมื่อเวลาไป present น่ะจะเป็น อาจจะเกิดเป็นหลายๆสไลด์นะจะเกิดเป็นหลายสไลด์ฉะนั้น ฉะนั้น เราจะ ไปตั้งแนวได้เพื่อความสะดวกสบาย ให้เราเนาะก่อนอื่นหมดเราต้องเข้าไปใน view เนาะ เข้าไปใน view นี้เนาะ เข้าไปในนี้เนาะเลือก เป็นใหญ่ เข้าไปในนี้เนาะ เข้าไปในนี้ แล้ว นี้เข้าไปใน view เลยมันนะ โปรแกรมมันจะสร้าง เมื่อเข้ามาฮอดด้านนี้อาจจะเข้าไปเลือกเอาตัวใดเนาะ ต้องไปเลือกเอาตัวนี้เนาะ เลือกเอาตัวนี้ เลือกตัวนี้ เลือกตัวนี้เด้อ แล้ววันนี้ มันก็เข้าไปเลยไปเปิดเลย ตัวนี้จะมีละลายสไลด์จะมีละลายสไลด์ออกมานะ เดี๋ยวมันคลิกเข้าไป วันนี้เราจะมาตั้งนี้ได้จึงตั้งได้นะ คลิกนี้ แล้วเข้าไปใน Home คือเก้านะ เข้าไปใน Home นะเข้าไปใน Home นี้นะ เรามาทาสีใส่นะ ทาสีใส่หัวข้อนะทาสีใส่หัวข้อ แล้วมันเลือกเอา ตัวนี้นะ ฟอนต์เลือกเอาตัวนี้นะ ตัวสามเจน้อยๆอยู่ในเจนี้ได้ มันเลือกเอา ติ๊กเข้าไป แล้วมาเขียนใส่เลย คำถ้าผู้ใดบ่อยากพิมพ์เนี่ยผู้ใดบ่อยากพิมพ์ก็ไปเลือกอยู่ไหนฮะ มันเลือกอะไรอยู่นี่เนาะแต่ว่าข้าพเจ้าจะพิมพ์ใส่เลยนะทีนี้จะใส่เป็น Times New Roman นะ ขนาดของมันจะใส่เป็น สี่สิบสี่นะตัวอักษรนะตัวนี้ใส่เป็นตัวเข้มนะเพราะว่าเป็นหัวข้อเนี่ย ทีนี้ผู้ใดอยากได้ผู้ใดอยากตั้งใส่เป็นเพชรสลาน โอ ที ก็แล้วแต่นะแต่ว่าข้าพเจ้าเองจะใส่เป็นใส่เสื้อเท้าที่นะ แล้วสีจะใส่เป็นสีดำ คลิกโอเค วันนี้ อ่าเนื้อในนะเนื้อในเนื้อในเราจะ เนื้อในก็เข้าไปที่เก้านะทาสีใส่แล้วก็เขียนที่เก้าพิมพ์ที่เก้านะ เฮ็ดเก้าอะไร แต่ว่าตัวนี้จะใส่เป็นสาม สามสามสิบสองสามสิบสองจะบนยากไปไหน โอเค โอเคโอเค วันนี้แล้วตัวบล็อกตัวที่ อย่างตัวนี้เนาะ ไปตั้งตัวนี้ก่อน ตั้งตัวนี้ ตัวนี้เราตั้งกันได้ละ ตัวนี้ใส่เป็นสิบสองซะ
ยาเซาอีเซีย ยาเซา
ตั้งให้หมดเลยนะ
ยาเซาอีเซีย
โอเค โอเค ทาสีกัน เรามาเข้าใส่นี้
เซีย
โอเค วันนี้แล้วบล็อกตัวที่หนึ่งนะเข้าไปบล็อกตัวที่สองส่วนหลายจะใช้เป็นสองบล็อกเท่านั้น ตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองนะ แล้วมาทาสีเก้า เขียนที่เก้าพิมพ์ที่เก้า ว่าตัวนี้ขนาดจะใส่เป็น อ่า สี่สิบสี่กันนี่เป็นหัวข้อนะ เฮ็ดคือเก้าเนี่ย เนื้อในนี่ก็ทาสีให้หมดเลย การผู้ใดอยากทาสีแต่ละหัวข้อ ทาสีไปแต่ว่า ข้าพเจ้ามักง่ายนะ จะทาสีกวมเลย ตัวนี้ใส่สามสิบสองเพราะว่าเป็นเนื้อในเนาะ ไปถึงบล็อกตัวที่สามซะ ตัวที่ ตัวนี้กับตั้งคือกันคันผู้ใดอยากตั้งกับตั้งไป ตั้งไปตั้งไปให้มันซะ ใส่สิบสองซะตัวนี้ ตัวนี้ใส่สิบสองเด้อ ไป ตั้งละเอียดเลย ผู้ใดอยากใส่เป็นเพชรสลัดก็ใส่ใส่เป็นเซนเท้าทีก็ใส่ เมื่อเราตั้งได้บล็อกตัวที่หนึ่งตัวที่สองเนาะอยากได้เราอยากตั้งตัวที่สาม คลิกเข้าไปตัวที่สามกัน ตั้งไป สี่สิบสี่หัวข้อเนาะใส่เข้มซะ สีก็ใส่เป็นสีดำ เข้ามาในเนื้อในเนื้อในเข้าไปเก้าแหละ ติดเก้า นี่สามสิบสองนะ ลงพิษลงที่ไป สีแล้วแต่เฮานะจะใส่สีดำก็ใส่นะ ทีนี้ ก็ได้ให้ตั้งกับตั้งได้ไปยักตั้งกันแล้วแต่เนาะ นี่มัน การกำหนดวันเดือนปีเกิดเอ่อวันวันเดือนปี ในการเขียนซื่อๆเนาะ ใส่สิบสองซะ แต่ต้องไวซะเนาะ เล็งเลย เพื่อประหยัดเวลาเนาะ ผู้ใดตั้งตัวที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกก็แล้วแต่นะแต่ว่าข้าพเจ้าตั้งตัวสามบอก เมื่อตั้งแล้วนะก็เข้าไปในไฟล์นี้เลยเข้าไปเซฟในนี้เด้อเข้ามานี้ เข้าไปในไฟล์นะ ติ๊กเข้าไป แล้วมาห้องนี้เราก็เลือกอันนี้นะ H S ติ๊กเข้าไป มาเลือกตัวนี้ แล้วมาเขียนชื่อนะแล้วแต่เฮาคันเราอยากตั้งใส่ชื่อแบบ auto คือของโปรแกรม auto ออกมาก็แล้วแต่ หรือว่าเราจะใส่ชื่อตามความมัก ตามการจื่อจำของเราก็แล้วแต่นะแต่ว่าข้าพเจ้าก็เอาตามชื่อนี้นะ สำคัญมีแต่นามสกุลตัวนี้นะ นามสกุลตัวนี้ สำคัญ สักคำ เอาตัวนี้นะสำคัญเป็นตัวนี้นะ แล้วบัดนี้ ติ๊กเข้าไปในแล้วมันเลือกเอาตัวนี้ได้ มันจะมีหลายๆตัวหลายๆตัวให้เราเลือกแต่ว่า ประเด็นประเด็นสำคัญต้องไป ประเด็นสำคัญเราเลือกเอาตัวนี้เลย ปิดเสร็จนี้ แล้ว save save เราจะ save ไว้ใน ทรงได้ก็แล้วแต่นะ ถ้าเราจื่อว่า เรา save ไว้ในทรงทรง C หรือว่าทรง D แต่ว่าไฟล์ตัวนี้สำคัญเราบ่ต้องลบออกคันถ้าว่าเราลบออก อ่าเราจะ จะได้มาตั้งใหม่คือเก่านะ save ไว้ มานี้ก็ปิดไป ปิดไปลองเบิ่งนะ แล้วกลับมาเปิดใหม่อีกครั้งนะ เปิดใหม่ เมื่อเวลาเราจะเขียนหนังสือเลยจะเขียนบทเรียนเขียนบทพรีเซนต์น่ะ เมื่อเรามาฮอดหน้าต่างนี้เราบ่ต้องเข้าบ่บ่ต้องเฝ้าเข้าไปไหนเลยต้องไปเลือกเอาตัวนี้เด้อ เลือกเอาตัวที่สอง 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 ติ๊กเข้าไป ไฟล์ตัวที่เราตั้งน่ะชื่อน่ะชื่อตัวที่เราตั้ง ชื่อตัวที่เราตั้ง แล้วบัดนี้เราจะมา คลิกเข้าไปในเลย มาฮอดขั้นตอนนี้ มาฮอดขั้นตอนนี้เราจะเห็นได้เข้าไปเขียนได้นะ ฮอดขั้นตอนนี้เราจะ ไปติ๊กใส่เคลียร์ ติ๊กใส่เคลียร์ตัวนี้ ติ๊กใส่ตัวนี้ ติ๊กใส่เคลียร์เลย แต่มันคิดใส่นะ ได้ อันนี้มันก็เขียนเลย ตัวอักษรเป็นงาม ถ้าว่าเราจะเขียนเป็นภาษาลาว เขียนเป็นภาษาลาวตัวภาษาลาวจะบ่เป็นดอกจำปาคือ เวลาที่เราบ่ได้ตั้ง มันจะงามอ่ะ อ่า มีแต่สไลด์เดียวนะอยากเบิ่งสไลด์ตัวต่อไปมันจะมันจะได้หรือบ่นะ กับติ๊กสไลด์ตัวต่อไปติ๊กสไลด์ตัวต่อไป มันก็งามเก้า เวลาเขียนภาษาลาวนะมันจะเปลี่ยนไปตาม เวลาจะเวลาเราจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษ เบิ่งที่นี่มันจะเปลี่ยนไปเลย จะเอาโตไปเลยนะ เอาสไลด์ตัวที่สามเบิ่งดู มันจะได้บ่สไลด์ตัวที่สามนี่มันจะได้คือเก้าภาษาลาวเบิ่งดู ภาษาลาวก็งามคือเก่านี่ภาษาลาวก็งามอ่ะ โอเค วิดีโอนี้มาฮอดนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้เนาะก็ติดตามเบิ่งวิดีโอตัวต่อไปนะวิดีโอตัวต่อไปข้าพเจ้าจะมาสอนเกี่ยวกับการตั้งอ่าตั้ง format อยู่ใน Excel เด้อตัวต่อไปนะตัวต่อไปจะมาตั้งอ่าจะมาตั้ง format อยู่ใน Excel นะตั้งอยู่ใน Excel นะเอาก็สิ้นสุดลงเพียงเท่านี้เนาะ